พี่น้องแม่กับลูกเพิ่นพากันไปโรงเรียนนะพี่น้อง ไปส่งกันย่างเข้าไปแล้วคนน่ะ
สบายดีท่านผู้ชม สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้กาตอนเช้าๆเฮาก็มาส่งลูกเฮามาโรงเรียนแล้ว เฮาก็มาซื้อยาชูกำลังนะพี่น้องค่ะ <laughs> ยาชูกำลังเลยพี่น้อง กินแล้วง่วง กินแล้วก็หลับดีเหลือเกิน อืม อร่อยด้วย ซื้อแล้วเรียบร้อย ขวดละสี่สิบบาท ขวดเล็กนะคะสี่สิบขวดใหญ่แปดสิบ
ตาเจ้านี่คมนะคมจังเลย
ผมบ่
อืม
เอ้ยมันก็แซ่บอยู่มันซีม
คนจอดซื้อเป็นแถวเลยเนาะ
อืม
ขายดีดีเลยพี่น้อง
บ่าวเพชร
ถ้าเจ้าขายน้ำท่อมเนี่ยขายดีเป็นเป็นเป็นธุรกิจหนึ่งเนี่ยเอาได้เนาะ
ใช่
คนจอดซื้อจะไม่ได้เข้าแถวคนแดงว่าธรรมดาเนี่ย แต่ว่าคนเฮาเนี่ยเขาเจ้ามักกินกันหลาย
ใช่ มันกินมันก็มีแฮง
แม่มันมีแห้ง
มันกินให้เป็นยา
กินเป็นยา
อย่าไปกินให้มันแบบอันนั้น
ใช่
น้ำแก้วสองแก้วมันเป็นหยังดอกพี่น้องคอยกินคอยก็กินน้ำแก้วสองแก้ว
คือเบิ้งรถจอดเรียงกันสี่หาคันนะมันเก็บกอกที่ประทันนะ
อืม แต่รถสิบล้อ
แมน
เราจะซื้อ
กระบะรถสิบล้อมาเลย
จะสิกินหยังเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้จักสิได้หยังสู่พ่อแม่พี่น้องกินนำกันบ่เนาะ
ซื้อ
เออโต
ซื้อไก่ไปต้มมาอยากกินต้มไก่บ่ได้กิน
โตไม่ ไก่ยังเขาเขาราคาบ่ายสองบ่ายมื้อแรงพุ่นสามโมงแรงออกมาซื้อ
อยากกินต้มไก่สดร้อน
อืมตอนนี้ยังเขายังบ่ขายบ่มีตลาดมันเศร้าโพด โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหากินแนวอื่นก่อน
สบายดีแม่โคมน
มากินข้าวนำกัน
อ่าพี่น้องมาแล้ว ครับ
กินข้าวเปล่า
เอาเอาเดินวางไป
มากินข้าวกับเกาเหลาเด้อพี่น้อง
เออแต่เสียบใช่ปะ โอ้เกาเหลาบรรดาแสบไปเลยพี่น้องเน่าไฮไลท์ลีเนาะ
เอ้าบ่หลายจังไดเนาะ
เนื้อลูกชิ้นน่าอร่อยมากข้าวเจ้าเป็นจาน
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาท
หัวงอก แล้วก็มีพริกเผาแล้วก็ผักโหระพาพี่น้องเลย
เจ็ดสิบบาทเนาะบ่หลายจังได
เพื่อน้ำลายแตกเลยพี่น้องเลย เห็นไดไหม จิ้มเนี่ย <laughs> ทางว่าเวทสั่งกันมาม่าอยู่พี่น้องเลย สั่งเสร็จมาม่าเอา
มามากินข้าวนำกัน
อืม แต่ว่าผักถั่วงอกที่มันให้หลายเนาะถั่วงอกเนาะกะปิก็มีได้ไหม จิ้มเอา
กินข้าว
ฮะ
กินข้าวอยู่
อ๋อกันกินแบบกินข้าวนี่บ่ได้ใส่น้ำพริกจิ้มกะปิ อืม
มาเด้อพี่น้อง
อืม แม่ผู้ใดมาเปิดเพลงเนาะบัดนี้พระเจ้าเปิดเทปรถเพิ่นพี่น้อง
รถบัส
<laughs> ว่าน่ะพี่น้องเอ้ยเว้าสวนเอาเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่ข้อยอยากหาบักงิ้วมาก้อยสู่พี่น้องกินน่ะข้อยเห็นในคลิปเขาเจ้าเห็นมา ก้อยบักงิ้วแหมมันจะแซ่บแท้มนเคยกินบ่ บักงิ้วอ่อนๆน่ะ
ก็จะตำ
อืม
เขาปล่อยใส่เพียง
ก้อยใส่มดแดง ยองใส่มดแดง
ตำธรรมแดงก็จะตำธรรมแดง
อืม ดาว ของบ่าวเผ็ดนะพี่น้อง หน้าตาสีสันน่ากินมาก
ฮาบอล
สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะพี่น้อง วันนี้ก็หลังจากไปส่ง ลูกไปโรงเรียนเนาะ ส่งลูกไปโรงเรียนแล้วก็ แวะพาสาวม่วนไปหากินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วก็ กลับมา ลิลลี่ก็ไปเปลี่ยนน้ำกินพี่น้อง พอเพชรก็เลยมาตั้งกล้องที่เว้าอันหนึงอันโน้ให้พี่น้องฟังพี่น้อง เมื่อวานนี่คอยเว้าคลิปอันยังว่าเบ้าคอไปได้งานเนาะ พอเพชรก็บอกให้ฟังหมดทุกอย่างที่เบ้าคอแล้วเห็นยังไงพี่น้อง เอฟ ซี ผู้เพิ่นหักเบ้าคอก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แล้ววันนี้จะได้จังงันมาบอกให้เบ้าเพชรได้วันนี้บ่าวเพชรก็เลยอยากบอกให้เพิ่นเข้าใจนะพี่น้อง เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจก็ได้หรือจังไดก็บ่รู้หรือเพิ่นเป็นอคติกับเฮาก็บ่รู้เนาะ อ่าบ่าวเพชรเว้าว่า คนเฮาสิไปเฮ็ดงานโรงงานนี่ เขาเจ้าก็ต้องย่อมตรวจสุขภาพของพนักงานเพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็ต้องเปิดบัญชี เปิดบัญชีนี่ต้องเป็นบัญชีที่ทางโรงงานเพิ่นต้องการธนาคารใดก็แล้วแต่โรงงานเด้แต่ผู้ใดเฮ็ดงานโรงงานก็สิรู้ดีเนาะพี่น้องอันนี้แป้งเด้อพี่น้องค่อยทาแป้งเอาเราหน้าคนมันหลอก ทางธนาทางธนาคารกับอ่าโรงงานนี่ โรงงานเขาเจ้าต้องเอาธนาคารที่เพิ่นสิ ให้พนักงานเพิ่นเปิดเด้บ่แม่นเอาธนาคารใดก็ได้เด้เพราะเพชรบอกให้พี่น้องฟังบัดว่า มาบอกเรื่องบัญชีทำไม ตบทรัพย์ อยากให้มีคนโอนให้หรือว่าท่านว่าพี่น้อง บัญชีในความหมายคือบัญชีบ้าวคอ ก็สิบ่อยากให้คนมาตบทรัพย์โอนให้ว่าเป็นแก๊งในจังใดพี่น้อง อย่าใส่ร้ายกันหลายอย่าใส่บอกใส่กันไปทั่วหลาย แล้วก็กดไลค์ให้กันเว้านำคนกันพี่น้อง อ่าก็หลายคนอยู่เพิ่นบ่เข้าใจว่าเพชรก็เลยอยากเว้าให้ฟังนะพี่น้อง อ่า โรงงานบ่เพชรก็เคยเห็นเด้แต่กี้บ่เพชรก็ไปเฮ็ดอยู่อั่นแถวศรีนครินทร์เนาะ สมมติว่าโรงงานนี้ต้องการธนาคารกสิกรไทยจังซี่ พนักงานทุกคนในหั้นก็ต้องเฮ็ดกสิกรไทยคือกันหมด เพราะว่าทาง เวลาโรงงานเขาส่งเงินเขาให้พนักงานเขามันก็สิง่ายแม่นบ่ล่ะ เขาก็สิโอนเข้าธนาคารเดียวกันหมดโลดอืม แต่โรงงานบ่พอเขาก็อยากใช้ธนาคารอีกธนาคารหนึ่ง หมดทุกคนก็ต้องใช้ธนาคารเดียวกันนี่พี่น้อง เพิ่นอาจสิอยู่เมืองนอกเพิ่นอาจสิบ่ค่อยได้เฮ็ดโรงงานในไทยมันเลยบ่รู้จักเนาะเพิ่นเลยหาว่าบ่าวเพชรเนี่ยมา เว้าตบทรัพย์เปิดมันบอกว่าบ่าวค้อเปิดบัญชีเพื่อว่าให้คนโอนเงินให้แต่เข้าใจผิดหลาย การเขาเว้าเลี้ยงบ่าวค้อได้การในงาน ทุกขั้นตอนของเราให้ เอฟ ซี ที่เพิ่นฮักเราก็มีบ่าวค้อน่ะให้เพิ่นฟังความคืบหน้าเพราะว่าเพิ่นถามบ่อยเขามาเด้ บ่าวเพชรเล่าให้ฟังหน่อยว่า อ่าบ่าวค้อเป็นยังไง ตอนนี้เขาทำอะไรได้งานหรือยังพักอยู่ที่ไหนอ่าข้อยก็จำเป็นต้องบอกให้ เอฟ ซี เล่าฟัง อ่ากระทำ เอฟ ซี บ่าวเพชรน่ะนะ แต่ว่า เอฟ ซี ตัวยงบ่เข้าใจบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ตัวยงบ่เข้าใจก็มาว่าให้บ่าวเพชรว่าตบทรัพย์อ่า จะมาบอกเพื่ออะไร บอกบอกทำไมนะก็คือเขาบอกว่าการเฮ็ดงานของเรา มันก็ต้องไปเปิดบัญชีคือเราโทรมาหาข่อย เมื่อวานเราโทรมาหาข่อยก็ถามว่าเจ้าอยู่ไสตอนนี้ข่อยมาเปิดบัญชีอ่า ข่อยก็เลยเว้าเรื่องเล่าที่ข่อยเว้ากับบ่าวข่อยฟังว่าตอนนี้บ่าวข่อยเฮ็ดหยังก็นั้นพี่น้องถามว่าตอนนี้เพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้งานอะไรหยังก็เลยบอกว่าเมื่อวานนี่ไปสมัครเขาก็เลยให้ไปเปิดบัญชีให้ไปตรวจสุขภาพแล้วเริ่มงานมื้อนี้เพราะว่าเมื่อวานนี่ข่อยว่าเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ ก็แถมว่าเริ่มงานมื้อนี้อ่าน้องเว้าให้ฟัง อ่าข่อยก็เว้าให้พี่น้องฟัง ปัญหาว่าข่อยเป็นแก๊งตบทรัพย์อ่าบอกบัญชี เอฟ ซี แล้วโอนนะโอนนะว่าซั่นพี่น้องมีคอมเมนต์อันนึงเนี่ยพี่น้อง เพิ่นก็สิแบบว่าเป็นอคติกับเฮาอีกแล้วพี่น้อง ทำท่าย่องได้บัดนี้แต่เว้าใส่ เห็นว่าบ่ค่อยก็รู้อยู่เด้อเว้าใส่บ่เว้าใส่น่ะ อ่าน้องมะนาวนี่ก็เก่งเนาะ อ่าแทนที่ น้องมะนาวเรานำหนึ่งถึงยี่สิบเนาะใหญ่ที่มีจิตใจดีนะความหมายว่าเพชรผู้ใหญ่ที่มีจิตใจดีปกติกับคนกับเด็กน้อยนะก็ต้องว่าเออน้องมะนาวเขาก็เก่งนะ ถึงเขาจะพูดช้าแต่เขาก็ยัง อ่านับหนึ่งถึงยี่สิบได้แต่เพิ่นก็มาแหวกแนวพี่น้อง เพิ่นก็ว่าเก่งเนาะน้องมะนา อ่าย่องในแฝงเบาใส่เว้าเบียดนะพี่น้อง เด็กสี่ขวบเป็นไปตามวัยเก่งพูดจากับพ่อแม่รู้เรื่องทักทายกับพ่อแม่รู้เรื่อง เด็กฉลาดเกินอายุสี่ขวบเก่งมากน้องมะนาเก่งมากพ่อแม่ก็ให้การสั่งสอนลูกดี อ่าอบรมลูกดีกว่าครอบครัวคนอื่นคนนี้พี่น้อง เว้าในเชิงเว้าใส่นะก็รู้ว่ามาหน้าเว้าซาเจ้าสิเว้าให้หยังมามานาสื่อสารกับพ่อแม่เข้าใจรู้เรื่องพูดได้ทุกคำมันสินะ จักสิเว้าเฮ็ดหยังนำพี่น้องเนาะว่าเรากดไล่ให้กันในพี่น้องไว้เว้าใส่ใจพ่อแม่บ่ น้องมาหน้าเนาะกะเด็กเว้าซ่าแต่ว่าเนาะกะสมองเนาะกะเป็นไปตามวัยเราอยู่ ที่ครูบาอาจารย์ว่าไปกระสอบถามไปโรงเรียนว่าคุณครูน้องมาหน้าเนี่ยเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเรา เขากับหมู่เล่นกับหมู่บ่ คุณครูมันก็บอกว่าน้องมานาเขาจะไม่ค่อยพูดเพราะว่าเขาก็พูดแบบว่าเขาสื่อสารกับคุณครูได้แต่ถ้าเขาพูดเป็นคำยาวก็ยังไม่ชัดแต่น้องพูดได้ แล้วก็น้องก็ทำกิจกรรมกับเพื่อนได้อย่างนั่งกินข้าวอะไรเขาก็นั่งคุณครูพาทำโต๊ะเก้าอี้แบบนั่งเขียนวาดภาพของใครของมันเขาก็นั่ง อ่าพี่น้องถ้าเด็กน้อยไม่รู้เรื่องเด็กน้อยนั่นก็ขึ้นที่ว่าเห็นดอกนั่งกินข้าวกับหมู่เป็นโต๊ะเนี่ยเขาก็นั่งเขาก็กินทั้งเขาอ่าเขาก็บ่กวนหมู่กวนเพื่อนเวลาคุณครูพาเปิดเพลงเต้นเพลงร้องเพลงชาติร้องเพลงหยังถึงนั่งที่เว้าขั้นในชัดขั้นในหยังนั่งก็ร้องไปประตูเป็นตีไปทั้งเขา อืมใช่โยวัดสุดท้ายกันมีเอาเบียดเทียนคุณครูมันจะมีกรมโรงเรียนเรามันก็ส่งให้เบิ่ง อาจนั่งอีสานแต่นั่งกับ แบบว่าเฮ็ดน้ำมูอยู่นะพี่น้องไปกิจกรรมหยังกะปั้นดินน้ำมันกับปั้นน้ำเพิ่นไปต่อตัวต่อมันก็ต่อของมันไปเวลาเบิ่งทีวีคุณครูพาเต้นมันก็เต้นน้ำเพิ่นไปแต่ก็สิมึนก็หมู่เนี่ยกันก็คือพี่น้องเห็นนะน้องว่าหน้าเนาะแต่ส่วนมากนั่งที่มักวาดรูปวาดเขียนคุณครูว่ามักวาด อยู่เฮียนกับวาดคือกันเนี่ยคุณครูเนาะ แต่ว่า ถ้าน้องมาหน้า ไปโรงเรียนบ่ได้คือเขาว่าเขาก็ขึ้นบ่ได้เรียนฮอดมื้อนี้ดอกพี่น้อง ถึงสิซ่ากับหมู่ก็บ่เป็นหยังก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเพชรก็อย่าอาศัยคุณครูแล้วก็อาศัยบ่เพชรเขาน้องม่อนนี่ล่ะ ถึงเขาสิเป็นจังไดเขาคือลูกเขาเฮาก็ฮักเนาะพี่น้องเนาะคนอื่นที่เว้าเฮาก็เครียดเฮาก็ต้องตอบกลับเป็นเรื่องปกติเนาะพี่น้องเนาะปกป้องเขาเนาะเอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ